สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ที่รักทุกคนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .5 นะคะเราก็จะเรียนแบบออนไลน์นะคะเรายังไม่ได้เปิดนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาเรียนตามตารางสอนให้นักเรียนเข้ามาเรียนพร้อมกับเช็คชื่อนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ในรายวิชาภาษาไทยของครูดัชนี นักเรียนก็จะ ได้เรียน ทบทวนเรื่องคำบุพบทนะคะคำบุพบทเมื่อคาบที่แล้วคุณครูให้นักเรียนจดบันทึก นะคะไปแล้วคือคำว่ากับแก่แด่ต่อวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนให้นักเรียนได้เรียนเพิ่มเติมนะคะซึ่งเราเรียนไปแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้วนะคะแต่เรามาทบทวนกันนะคะคำบุพบทคืออะไรคำบุพบทก็คือคำที่ปรากฏอยู่หน้าคำนาม จำได้ไหมคำนาม คือนามคำที่ใช้เรียก ชื่อสิ่งต่างๆหรือคำสรรพนามคำสรรพนามก็คือคำที่แทนชื่อสัตว์ คนสิ่งของสถานที่ต่างๆนะคะ ทีนี้วันนี้ คุณครูให้นักเรียนทำอะไรคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัด ลอกโจทย์แล้วขีดเส้นใต้คำที่เป็น คำบุพบทด้วยปากกาสีแดง ถ้านักเรียนยังงงหรือสงสัยอยู่นะคะก็ให้เปิดไปดูหน้าที่ 7 ในหนังสือ ชุดกิจกรรมภาษาไทยนะคะ วันนี้ คุณครูก็ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะคุณครูจะส่ง นะคะเป็น paper แล้วให้นักเรียนลอกขีดเส้นใต้คุณครูขอนิดนึงว่า เวลานักเรียนเขียนวันที่ หรือเขียนลำดับข้อในวิชาภาษา ไทยให้นักเรียนเขียนด้วยเลข ไทยนะคะ หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะแล้วก็ไม่ยากวันนี้ทำแล้วอ่านด้วยทำไมครูให้ทำนิดนิดหน่อยหน่อยครูว่าไม่นิดนิดหน่อยหน่อยหรอกถ้านักเรียนตั้งใจทำแล้วทำความเข้าใจกับมันนะคะให้นักเรียนอ่านด้วยนะคะ อ่านแล้วทำความเข้าใจเราจะได้จำได้แม่นยำนะคะสำหรับวันนี้ ของคุณครูก็มีเท่านี้ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ให้พ้นจาก โครไมครอนนะคะ มัน ไม่ร้ายแรง แต่เมื่อมันติดต่อแล้ว มันยุ่งยากลำบากกับเรานะคะ ถ้ามันลำบากกับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ทำมาหากินไม่ได้ ต้องกักตัว ต้องอยู่โรงพยาบาล มันเป็นความลำบาก อะไรที่เราควรปฏิบัติล่ะคะลูก คือ ใส่แมสนะคะ ใส่แมสเมื่อออกจากบ้าน อยู่ที่บ้านก็อย่าคลุกคลีกับพี่กับน้อง เราไม่ใช่ไม่รักพี่รักน้องเรารัก แต่ช่วงนี้เรารักแบบห่างห่างห่วงห่วง หมั่นล้างมือ ถ้าไม่จำเป็นไม่ไปเที่ยวบ้านคนอื่น หรือ เรา อาจจะ พบปะกับคนอื่นที่มาบ้านเรา แต่เหมือนที่คุณครูดัดว่า พบกันเจอกันแบบห่างๆห่วงๆนะคะ นักเรียนอาจจะฟังแล้วอะไรของครูดัด แต่สิ่งที่คุณครูดัดมาพูด คุณครูดัดดูมาจากคำเตือนของคุณหมอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนระวังตัวเองนะคะ ระวัง คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ทำแบบฝึกหัดตามที่คุณครูให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะลูก